ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการรุ่งร่วงหุ้นรายวัน วันนี้ประจำวันที่ 8 มิถุนาถือว่าเป็นวันที่ตลาดนะครับเปิดกลับมาบวกค่อนข้างที่จะเบาบางต้องพูดอย่างนี้ ส่วนหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นเพราะอานิสงส์นะในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับที่ออกมาไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับว่า 2 วันก่อนหน้านี้ติดลบ <laughs> ถือว่าเปิดเขียวนะแต่ว่าสุดท้ายปิดลบนะครับแล้วก็วันนี้วันพุธนะครับมีการประชุมของเฟดอีกเดี๋ยวจะมีการลด QT เพิ่ม QE คือ มันมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องติดตามเนี่ย ก็จะเป็นตัวเลขเงินเฟ้อนะครับที่เกิดขึ้นเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อครับมันจะส่งผลกระทบโดยตรงนะกับตลาดหุ้น ยิ่งตัวเลขเงินเฟ้อเยอะขึ้นมากเท่าไหร่นะครับตัวเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดลงถดถอยลงเนาะเพราะว่าการที่เงินเฟ้อเยอะคนก็จะไปจับจ่ายใช้สอยลำบากหยิบนั่นยืมนี่นะครับดังนั้น ตอนเนี้ยมันถือเป็น เรียกว่าวิกฤตไหมก็กึ่งๆแล้วนะกึ่งๆของวิกฤตแล้วนะเพราะว่า กนง.นะครับเขามีการประกาศตัวเงินเฟ้อของไทยออกมาแล้วนะครับอยู่ที่ 6.5% นะครับทำให้ ก่อนหน้านี้มันอยู่ที่ประมาณ4กว่าๆนะครับขึ้นเป็น 6.5 ใช่ไหมดอกเบี้ยของธนาคารนะครับก็ปรับตัวลดลงอยู่ที่ 0.5 นะครับทำให้คนที่ฝากเงินเข้าไปเนี่ยได้ดอกเบี้ยแค่ 0.5 เท่านั้นนะครับทั้งปีนะ เลยทำให้แบบ คนเนี่ยก็จะไม่กล้านะครับที่จะใช้จับจ่ายใช้สอยเท่าไหร่เพราะว่าเขากลัวนะครับว่าเงินในกระเป๋าเนี่ยมันจะหายไป การที่เงินเฟ้อขึ้นสิ่งที่กระทบต่อมาเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ อุปโภคบริโภคนะครับที่มีปัญหายกใหญ่เลย ทำให้หลายๆคนนะครับ เริ่มกังวลเนาะจริงๆอ่ะถามว่ามันส่งผลมานานหรือยังนะครับมันส่งผลมานานแล้วนะตั้งแต่เราเห็นตัวน้ำมันนะครับปรับตัวขึ้นราคาถี่มากนะครับแล้วก็ ขึ้นเป็นวันเว้นวันเลย นะครับดังนั้นการที่น้ำมันขึ้นแบบนี้คนที่ได้ในส่งนะครับก็ได้ตอบได้เลยว่ากลุ่มโรงกลั่นถ้าเพื่อนๆอยากแบบช่วงนี้ถามว่ากลุ่มไหนเซ็กซี่นะครับก็จะเป็นกลุ่มโรงกลั่นเนาะ พวก BCP นะครับ ESSO พวกเนี้ย IRPC นี่กลุ่มนี้นะครับพวกโรงกลั่นลองไปดูนะครับทำการบ้านเพิ่มเติมนั่นเอง อ่ะ โอเคไล่มาซะเยอะนะครับทีนี้เราไปดูหน่อยว่าวันนี้เป็นยังไงนะครับวันนี้ตลาดเซ็ตครับบวกขึ้นมา 4.9 นะครับขึ้นมายืนที่ 1,636 มูลค่าการซื้อขาย 57,000 ล้านก่อนหน้านี้ ตลาดหุ้นจะอยู่ที่ประมาณ 70,000 80,000 ล้านนะช่วงที่แบบเราเก็งกำไรง่ายๆนะครับแต่ตอนนี้มันเก็งกำไรยากนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละ 50,000 ถึง 70,000 นะครับไม่เกินนั้น สถาบันวันนี้นะครับก็ซื้อเข้ามาที่250นะครับแล้วก็โบรกเกอร์นะครับติดลบไปที่81เนาะแล้วก็ต่างประเทศวันนี้นะครับมีการขายออกไปนะครับที่ 1,300 ส่วนในประเทศยังมีการซื้อกลับเข้ามานะครับในช่วงนี้ซื้อต่อเนื่องนะเมื่อวานก็ซื้อวันนี้ก็ซื้อ ตัวที่มูลค่าการซื้อขายนะครับวันนี้ที่ซื้อกันเยอะๆก็จะเป็นบ้านปูPTTEP ตัวเนี้ยติด top มาอยู่แล้วเนาะ Advance CPO KBank โอ้โหใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับตอนนี้ ตัวที่ volume trade เยอะๆนะครับก็จะเป็นกันกุลทูบ้านปู AQ แล้วก็ TTB จริงๆก็ เท่าที่เห็นตัว volume มันก็จะวนๆอยู่ในทรงประมาณนี้นะ ทีนี้ขออัปเดตนะครับในส่วนของกราฟหน่อยดีกว่าว่ากราฟของตลาดเซ็ตเป็นยังไง นะครับกราฟตลาดเซ็ตเนี่ย ที่ม้ามองไว้ม้าอยากให้มันยืนนะครับในทรงตรงนี้เนาะ 1,650 แต่ว่าสุดท้ายมันเปิดลงไป พรุ่งนี้นะครับม้ามองว่ามีสิทธิ์นะมีสิทธิ์ที่ไม่ใช่สิทธิ์จะขึ้นนะ มีสิทธิ์ที่จะลงต่อนะครับ ดังนั้น เพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังนะครับในช่วงนี้นะระมัดระวังเป็นพิเศษเนาะ ถามว่าควรลดพอร์ตลงไหมนะครับ ลดหน่อยก็ดีนะอาจจะไม่ใช่การที่จะถือ สักเท่าไหร่นะในมุมของมาร์คนะครับเพราะว่าการถือช่วงนี้อาจจะไม่ใช่จังหวะที่ จะเน้นถือมันเป็นเน้นการเก็บมากกว่าเนาะดังนั้น เราก็อาจจะมีการลดพอร์ตถือเงินสดนะครับ เพิ่ม cash flow ของเราแล้วก็เตรียมช้อน ในโซนล่างมากกว่าเนาะ ดังนั้นตอนนี้ก็ลองวางแผนดูนะครับแนวรับที่มองไว้เนี่ยอยู่ที่โซน 1,600 เลยนะครับสำหรับตอนนี้เนาะ โอเค ก็ขอไปอัปเดตนะครับในส่วนของหุ้นหน่อยดีกว่านะครับตัวแรกเลยนะครับก็จะเป็นตัว AIT นะครับตัวนี้ AIT เนี่ยแนวรับคือให้ไว้2จุดเนาะ แต่จุดที่ให้ไว้แบบลึกหน่อยก็คือ 6.65 นะครับในส่วนนี้เพราะว่า stop loss เนี่ยจะอยู่ที่ 6.3 ส่วนแนวต้านนะครับมองไว้ที่ 8.1 คิดว่าอาจจะยากนิดนึงนะครับต้องลดลงนะให้มาอยู่ที่ประมาณ 7.55 ในส่วนนี้นะครับ อ่ะดังนั้น ก็รอดูนะครับสำหรับตัวนี้ volume ยังพอมีนะครับ RSI ก็ส่งๆดังนั้นให้ไปต่อนะครับสำหรับตัวนี้ยังโอเคนะ ตัวต่อมา bgrim นะครับกลุ่มโรงไฟฟ้า bgrim เนี่ยแนวรับอยู่ที่ 33.75 ครับ Stop Loss 32.25 แนวต้าน 36.5 ตัวนี้ม้ามองว่ายังโอเคนะครับยิ่งเห็นกราฟแท่งล่าสุดเนี่ยของณวันนี้เลยเนี่ยวันที่8เนี่ยยิ่งแบบรู้สึกว่าเฮ้ย มีสิทธิ์นะครับที่จะกลับไปยืนใน 36.5 ได้อาจจะ take กำไรสั้นๆได้นะครับในโซนนี้ กับราคา 36.5 นะลองไปทำการบ้านกันดูถือว่าน่าสนใจนะครับ ลุย ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัว thani นะครับหรือว่าตัวราชธานีเลสซิ่งเนาะ ตัวนี้นะครับในวันจันทร์เนี่ยถือว่าเรียกว่าเสียทรงค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็กลับมายืนในทรงนี้ตัวนี้มาขอผ่านเลยนะครับเพราะว่า ไม่ใช่จุดที่เข้าแล้วก็ไม่ใช่จังหวะที่ดีเนาะถ้าเรามาดูกราฟตรงนี้มันจะเป็น sideway ค่อนข้างยาว นะครับดังนั้นไม่เล่นดีกว่าแบบนี้นะครับไป ตัวต่อมาอมตะนะครับโอ้โหตัวนี้เรียกว่า ไปไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆนะครับตัวอมตะเนี่ยแนวรับเนี่ยที่ให้ไว้ 19.4 เนี่ยอาจจะลึกไปนะครับสำหรับคนที่อยากจะวางแผนนะแต่มันเป็นราคาที่ดีสำหรับมาร์กนะครับดังนั้นเลยมองว่า ถ้าเขาเลือกที่จะไปนะครับก็อาจจะต้องปล่อยนะแต่ถ้าเขามองว่าย่อลงมาให้เรารับในโซน 19 บาทตรงนี้น่าสนใจ นะครับแนวรับ 19.4 ครับ stop loss 18 บาทแนวต้าน 21ถามว่าตัวอมตะเนี่ยจะกลับตัวในทรงนี้หรือยังก็คิดว่าน่าจะกลับตัวนะเพราะว่าตัวรายได้ของเขารับรู้เริ่มมาแล้วนะครับยิ่งเป็นตัวที่ขายพื้นที่ของเขายิ่งแบบ แจ่มอะRSI ตอนนี้นะครับยังไม่ใช่จุดที่แบบแพงด้วยแล้วก็กลางๆอ่ะใครอยากจะลองวัดใจนะครับในโซนนี้ก็ถือว่าเล่นได้นะ แต่ก็ลองวางแผนกันดูหน่อยเนาะเพราะว่า volume อ่ะ มันก็เรียกว่าบางวันมันหายมันวูบนะ <laughs> วูบแบบใจหายนิดนึงแต่บางวันมันมาก็ชื่นใจแบบนี้นะครับ โอเคตัวต่อไปครับ HTC ตัวนี้นะครับแนวรับให้ไว้ที่30 บาทครับ stop loss อยู่ที่ 29.5 ยังไม่หลุดนะกรอบนี้ยังไม่หลุดนะส่วนแนวต้าน 33.25 ครับตัวนี้มาว่ายังมีสิทธิ์นะครับที่จะขึ้นไปยืนแต่ถามว่า มาสนใจเลยไหมอันนี้ตอบว่าไม่นะครับถ้าแบบนี้นะ โอ้ RSI ก็ยังไม่ได้เชิดมากนะครับแต่ว่าใครที่มีก็สามารถ run trend ต่อไปนะครับถ้าถึงแนวต้านก็แนะนำให้ take profit ไปก่อนเนาะ แล้วก็รอย่อค่อยมาซื้อใหม่นะครับ ให้ไปต่อแน่นอนตัวนี้ ตัวต่อไป ichi นะครับichi เนี่ยหลุดแนวรับของเรามาแล้วแต่ว่าไม่หลุด stop loss สำหรับตัว ichi นะครับมีการย่อลงมาแบบค่อนข้างใช้ได้เลยส่วนหนึ่งเนี่ย ichi เนี่ยมามองว่าในส่วนวัตถุดิบนะ การที่เขาจะผลิตพวก น้ำหวานหรือว่าอะไรออกมาเนี่ย มันต้องมีพวกหัวเชื้อถูกไหมครับหัวเชื้อมาจากอะไรหัวเชื้อก็มาจากพวก ธัญพืชต่างๆเหมือนเมล็ดต่างๆจริงๆ ช่วงนี้เราจะเห็นว่าไอ้พวกวัตถุดิบ material พวกนี้ขาดตลาดมากนะครับข้าวโพดเอย แป้งเอยอะไรเงี้ยพวกนี้ขาดตลาดน้ำตาลพวกนี้ ดังนั้นอ่ะมันก็อาจจะส่งผลกระทบโดยตรงนะครับกับกลุ่มอีชิเนาะ ก็ให้มองภาพนั้นไว้นะครับใครที่ถือนะติดไว้ในใจในกลุ่มพวกนี้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่พวก สินค้าพวกนี้ราคาขึ้น เราก็อาจจะต้องแบบยอมตัดใจอ่ะยอมตัดใจกับหุ้นแบบนี้นะครับแต่ถ้าวันไหนที่ โอ้ราคาของเนี่ย demand supply เริ่มกลับมาของเริ่มจับจ่ายได้นะครับ พวกน้ำตาลข้าวโพดหรือแม้แต่แป้งนะครับสามารถนำเข้าได้อย่างแบบปกติอ่ะกลุ่มพวกนี้มันก็จะได้อานิสงส์กลับมานั่นเอง ดังนั้นแนวรับถามว่าอยู่โซนไหนนะครับแนวรับก็อาจจะ ใช้โซนนี้เป็นโซนที่2นะครับโซนแรกเราใช้ไป 9.6 แล้วถูกไหมโซนที่2เนี่ยมาใช้ 9 บาทนะครับ stop loss ยังที่อยู่ที่ 8.7 นะส่วนแนวต้าน 10.8 นะครับสำหรับตัว ichi นะ อ่ะลุยต่อนะครับตัวต่อมา AH นะครับตัว AH เนี่ยแนวรับอยู่ที่ 23.1 ครับ stop loss 22.3 ส่วนแนวต้าน 25 บาทนะครับตัวนี้ ถามว่ามุมมองเป็นยังไงนะครับก็คิดว่าน่าจะกลับตัวขึ้นไปแล้วเพราะว่าการที่แดงครอบมาอย่างนี้แล้วเขียวอ่ะมีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปเบรกเนี่ย ก็อาจจะเป็นการพักฐานในโซนกรอบนี้นะแต่ว่า เท่าที่มองเนี่ยสัญญาณเนี้ยเป็นสัญญาณที่ดีนะครับมีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปบวกกับ RSI เริ่มเชิดแล้วนะครับดังนั้น อาจจะส่งผลให้หุ้นตัวนี้ดันขึ้นไปในระยะกรอบสั้นๆนะครับ แต่ไม่แนะนำให้ถือยาวเลย ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัว ASK นะครับ ASK เนี่ยถือว่าเสียทรงแล้วก็หลุด stop loss ไปแล้วเนาะแต่ว่า ถ้าคนที่ยังมีของก็อาจจะลุ้นนะครับในกรอบสุดท้ายกรอบเนี้ย 37.75 แต่สำหรับมาร์คปล่อยเลยแบบนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้กลุ่มเลสซิ่งเนี่ยกระทบจริงๆนะครับไอตัวพอร์ตนี่เนี่ยโอ้โห ขึ้นกันแบบกระจายเนาะเพราะว่าคนแบบไม่มี แบบไม่สามารถจ่ายหนี้ได้อะเพราะมัน เศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะครับคนก็ไม่มีตังค์นะครับดังนั้นเขาก็เลยปล่อยเลย นะดังนั้นเราก็จะเห็นแหละว่าเขาบริหารพอร์ตพวกหนี้สินเนี่ยช่วงนี้ก็จะอาจจะต้องแบบกังวลเล็กน้อยนะครับแต่สำหรับตัว SK มาปล่อยนะ ไปต่อครับ ECL ECL เนี่ยแนวรับ 2.58 ครับ Stop Loss 2.2 แนวต้าน 3.34 ตัวนี้ยังให้ไปต่อพร้อมลุยพรุ่งนี้ ลุยได้เลยนะครับแบบนี้กราฟมาดีมากนะสำหรับตัว ECL ตัวต่อมา thani นะครับ thani เนี่ยแนวรับให้ไว้ที่ 1.89 นะครับ Stop Loss 1.71 แล้วก็แนวต้าน 2.27 สำหรับ thani ฟื้นเร็วต้องพูดอย่างนี้ละกันว่าฟื้นเร็วหลายคนอาจจะกังวลนะครับในวันที่ เขาย่อลงมาที่ 1.79 โซนประมาณนี้เนาะ ตอนนี้กลับขึ้นไปแล้วนะครับมายืนในโซน 1.92 ก็เดี๋ยวขึ้นไปสักประมาณ 2.09 อย่างเงี้ยก็ต้อง take profit ออกไปก่อน นะครับสัก 50% นะ take ไปสัก 50% แล้วก็ไปรอ take ที่ 2.27 อีกสัก 50% ถ้าหลุดจากนี้ปล่อยหมดนะครับแล้วก็วางแผนใหม่ นะครับสำหรับ thani นะให้ไปต่อครับ โอเคหมดแล้วทีนี้เรามาดูหุ้นที่ติดสแกนวันนี้หน่อยนะครับตัวแรก KSL โอ้โห KSL เนี่ยเคยให้การบ้านไว้ในกรอบนี้นะครับใครที่ได้ไปก็ยินดีด้วยนะ ยืนที่ 4.12 ตรงนี้ก็ ปล่อยนะครับ แล้วก็มาวางแผนใหม่เนาะ สำหรับการวางแผนใหม่นะครับเรามาเล่นแท่งนี้นะครับแนวรับนะครับ 3.86 อันนี้ใช้เวลาพูดอย่างนี้เลยว่าใช้เวลาเพราะว่า ตัว KSL เนี่ยการเด้งของเขาอ่ะมันมี pattern อยู่นะครับดังนั้นให้เพื่อนๆสังเกตก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาทั้งหมดเนาะมันจะมายืนแล้วก็พัก ให้เพื่อนๆใจหวิวนะครับอาจจะหลุดแบบ stop loss เราไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็ฟื้นกลับขึ้นมาแล้วก็พักแล้วก็กลับขึ้นมาแต่ตอนนี้ KSL นะครับเขามองว่ามีโอกาสที่จะกำไรโต นะครับในปีนี้แหละเนาะดังนั้น มาวางแผนกันเลยแนวรับนะครับ 3.86 stop loss 3.6 ครับแนวต้าน 4.40 ตัวนี้ก็ลุยได้เลยเช่นเดียวกันถือว่าทรงมาดีมากๆนะครับ ตัวต่อมานะครับตัว CPI โอ้โหตัวนี้ก็ใครที่ได้การบ้านไปก็เตรียม take profit เหมือนกันนะครับโอ้ทรง CPI นี่สวยอะ สวยเลย นะครับแบบนี้ สำหรับตัวนี้นะครับ CPI วางแผนเลยนะ CPI แนวรับ 4.42 ครับ Stop Loss 4.08 แนวต้าน 5.24 ครับตัวนี้ก็พร้อมลุยเหมือนกัน <laughs> น้ำมันปาล์มนะครับน่าจะมาแหละมามองว่าน่าจะมาตัวนี้ใครที่จะเล่นพรุ่งนี้หรือสัปดาห์นี้นะตัวนี้ใส่ได้เลย นะครับถือว่าโคตรโคตรสวยอ่ะ ก็ลองดูนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจครับ โอเคไปต่อนะครับตัวฟินแลนเซียของเรา เป็นไงตามกรอบที่วางหรือเปล่าโอ้โหใช่เลยนะครับมาแล้ว ตัวฟินแลนเซียนะครับแนวรับในโซน 4.44 เนี่ย อาจจะเป็นแนวรับที่เดี๋ยวรอย่อลงมาน่าจะได้รับแต่ว่า มาร์กกลัวอย่างเดียวคือมันจะไม่รอเราแล้วเพราะว่าตอนนี้ volume มันเริ่มมีการดีดแล้วก็ขยับนะครับบวกเป็นแท่งเขียว3วันแบบนี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะยืนต่อ ดังนั้นแนวรับนะครับเพื่อนๆก็ลองมองไว้ที่ประมาณ 4.48 นี่แหละเอ้ย 4.80 นี่แหละในกรอบนี้นะครับถ้าใครที่ยังไม่มีของนะ ก็เล่นกรอบนี้หรือว่าจะมารอ 4.44 ก็อาจจะต้องใช้เวลารอพอสมควร เนาะดังนั้นแต่คนที่มีของไปพร้อมกันนะครับเราก็ลุยไปต่อเลยนะแนวต้าน 5.24 นะครับ Stop Loss 3.7 ครับคิดว่า 3.7 ถ้ากรอบลงมายืนในทรงเนี้ยมาร์กเอานะแบบนี้นะครับ ฟินแลนเซียลุยต่อนะครับ ตัวรายสัปดาห์เราก็ติดมาแหละ ตัวต่อมา KTB KTB เนี่ยก็ตามแผนเนาะแนวรับ 14.7 นะครับ คนที่ได้แนวรับตรงนี้ไปก็ยินดีด้วยเพราะว่าช่วงนี้นะครับเราจะเห็นว่าไอ้ตัว ลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับที่ซื้อผ่านเป๋าตัง ตัวเนี้ยได้เต็มๆนะครับเรียกว่าได้เต็มๆเนาะ ทั้ง service charge เอ่ยทั้งค่าบริการเอ่ยเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับในส่วนของ KTB รายได้เลยสนองออกมาพร้อมกับตัวหุ้นนะครับ ตัวนี้แนวต้านน่ะมันโซน16บาทถูกไหมดังนั้นในโซน16บาทเนี่ยอาจจะไม่ใช่จังหวะที่เราจะต้องเข้านะเราควรที่จะถ้าจะเข้านะควรมาเข้าในโซนนี้นะครับ ขอขยับกรอบหน่อยให้เห็น ปึ๊บ แนวรับนะครับก็จะอยู่ที่ 15.2 ครับ Stop Loss 14.6 แล้วก็แนวต้าน 16.5 RSI ตอนนี้โอ้เรียกว่าย่อมีสิทธิ์ที่จะย่อต่อนะครับก็รอในแท่งนี้เนาะถือว่าน่าสนใจแต่มาร์คมองว่าตัวนี้เป็นตัวที่ ถ้าถามในกลุ่มแบงค์นะ laggard พอๆกับตัว TTB เลย ก็เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ไปต่อครับ SISB ตัวนี้นะครับก็ถ้าใครที่ทำการบ้านมาหรือว่าติดตามมานะ ก็ตั้งแต่วันที่บอกไปตอนเดือนพฤษภานะครับแนวรับเนี่ย 11.8 ครับ Stop Loss อยู่ที่ 10.8 แนวต้าน 14 บาท ก็คิดว่ายังเล่นในกรอบเดิมนะครับถ้าย่อลงมาตรงนี้ก็น่าสนใจ เนาะสำหรับตัว SISB RSI ตอนนี้นะครับยืนอยู่โซน 57 ถือว่ายังพอใช้ได้นะ แต่ข้อดีของตัวนี้คือกรอบมันชัดแล้วนะครับกรอบแบบนี้ชัดแล้วนะดังนั้นลุยต่อได้เลยนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวมอ ตัวมอเนี่ย ต้องพูดว่าก่อนหน้านี้ free float เรียกว่าน้อยมากนะครับแล้วก็ไม่ถือว่าเยอะเลยเนาะดังนั้น การวางแผนของตัวนี้อาจจะ ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ แนวรับนะครับ 1.83 นะครับ stop loss อาจจะใช้ 1.75 หรือ 1.70 ในโซนนี้ได้นะครับส่วนแนวต้าน 2 บาทเป็นแนวต้านจิตวิทยานะครับมีสิทธิ์ที่ขึ้นไปเด้งแล้วก็ตกควบ เพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังเนี่ยจะเห็น RSI มันเริ่มเชิดนะครับมีสิทธิ์ที่จะลุยกันต่อนะสำหรับตัวมอนะ เพื่อนๆลองดูนะครับตัวต่อมา HFT ตัวนี้นะครับเรียกว่า ไม่ฟื้นสักทีนะครับทำให้หลายคนแบบเจ็บใจเนี่ยเจ็บใจมากตอนนี้จะลงมายืนในกรอบ G แล้วนะ ดังนั้นแนวรับมาเล่นโซนนี้ดีกว่าครับ 6.7 นะครับเดี๋ยวมาร์กตั้งไว้ก่อนเพราะว่า แบบค่อนข้างสนใจนะครับแบบนี้แจ้งเตือนโอเค แนวรับนะครับ 6.75 นะ Stop Loss 6.3 แนวต้าน 7.70 แบบนี้นะครับสำหรับตัว HFT โอ้โห RSI เรียกว่ามาในกรอบนี้ถือว่าใช้ได้นะใครที่ยังไม่มีของนะครับก็วางแผนกับตัวนี้ได้เลย ไปต่อครับ TTCL โอ้โหเทกอง มาแล้วเหรอ เปิดกระโดดมาแบบนี้ก็พร้อมวางแผนแล้วครับ แนวรับของ TTCL โอเค TTCL แนวรับ 5 บาทครับ Stop Loss 4.75 แนวต้าน 5.55 นะครับสำหรับตัว TTCL ตอนนี้ RSI เริ่มเชิดแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ Divergence นะ ดังนั้นก็วางแผนไปพร้อมกับเขา สำหรับกลุ่มเดินเรือสิ่งที่ต้องสังเกตค่าน้ำมัน WPI ไปดูนะครับ ถ้าค่าน้ำมันดิบมันปรับตัวสูงขึ้น กลุ่มนี้เสียแน่นะครับ 2 ค่าระวางเรือ ถ้าค่าระวางเรือเพิ่มขึ้น กลุ่มนี้รายได้ลดหดถดถอยอย่างแน่นอนครับ ก็ลุยต่อครับ ตัวนี้วางแผนได้แต่ว่ายังไม่ใช่จังหวะที่เข้า โอเค ตัวต่อมา DTAC นะครับ โอ้โห DTAC นี่สวยเว้ย สวยกรอบนะ สวยกรอบนี้นะครับเพราะว่าอะไรปิด gap แล้วถือว่าค่อนข้างดีนะพอปิด gap ปึ๊บคือการพักฐานพร้อมลุยนะครับแบบนี้แนวต้าน 43.25 ครับ stop loss 41.5 แนวต้านมองไว้ที่ 48.5 ต้านถัดไปคือ 51 บาท ตัวนี้ โอ้โหถือว่าได้เลยถือว่าดีนะครับถ้ามองในกลุ่ม telecom นะมามองว่า DTAC เป็นตัวหนึ่งที่ เป็นม้ามืด แล้วก็นอกกระแส ถ้าเทียบแม้รายได้นะครับจะสู้ True กับ AIS ไม่ได้นะ ทีบอดแบนตอนนี้ก็สู้ไม่ได้แล้วแหละ แต่ว่า DTAC เขามี เหมือนกับ ลูกค้าที่เป็นเติมเงินอ่ะค่อนข้างเยอะนะครับในพอร์ตนี้ดังนั้นน่าสนใจนะครับรายได้ของเขาเนาะก็ลองดูครับแคมเปญตอนนี้ DTAC ก็ออกมาค่อนข้างเยอะนะ ตัวต่อมา RBF โอ้โห RBF เนี่ย ไม่ได้และแนวรับนี้นะครับขอยกนะ ขอยกเลย นะครับแล้วก็ stop loss ยกด้วย ใครที่ตามหุ้นการบ้านรายสัปดาห์มานะครับสำหรับตัว RBF นะถึงเวลาของเขาแล้ว นะครับแนวรับ RBF จริงๆอ่ะโซน 15.4 เนี่ยเป็นแนวรับที่แบบกรอบที่น่าสนใจนะแต่ว่าคิดว่า เร็วๆนี้น่าจะไม่ย่อลงมาถึงเนาะดังนั้น อ่ะลองดูเลยนะครับสัปดาห์นี้มาร์กว่ามาจะได้เตรียมซื้อตัวนี้แล้วแหละแต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับตัวไหนที่มาร์กว่ามาจะซื้อให้เพื่อนๆอ่ะ เหมือนกับ ลบไป 50% จากคำพูดของมาร์คเพราะอะไรเพราะว่าบางอย่างที่มาร์คว่ามองอ่ะมันอาจจะเป็น เหมือนกับ bias ส่วนตัว อวยเขาเรียกอวยส่วนตัวนะครับดังนั้น ไม่อยากให้เชื่ออยากให้ไปทำการบ้านนะให้เห็นภาพแบบเดียวกันถึงแบบถ้าตัวไหนแบบเรารู้สึกว่าเอ้ยทำการบ้านไปพร้อมกับมาแล้วรู้สึกน่าสนใจแบบเนี้ยค่อยว่ากันแล้วก็ลุยได้เลยนะครับ โอเคน่าจะครบถ้วนกระบวนการนะครับ จบไปแล้วครับสำหรับคลิปวิดีโอรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนะครับก็หวังว่าจะได้หุ้นการบ้านไปลุยกันในวันพรุ่งนี้ นะครับช่วงนี้นะครับเราติดตาม ตัวเลขทางเศรษฐกิจเยอะๆนะครับเปิดมาดูข่าว หรือว่าติดตามข่าวสารช่องเพจต่างๆช่วงนี้เขามีการอัปเดตแบบค่อนข้างเยอะ นะครับดังนั้น เพื่อนๆก็ลองตามหรือถ้าไม่ติดตามเดี๋ยวมาจะถ้าเจออะไรมาจะแชร์ลงไปในเพจแต่ว่าจะแชร์จากเว็บอื่นนะถ้าเพื่อนๆเห็นก็ลองไปติดตามเว็บอื่นนะครับแล้วก็ลองดูเนาะว่าเขาวิเคราะห์ยังไงอะไรยังไงนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ